พวกเราเป็นเด็กยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ทั้งกล้องคอมพิวเตอร์ทีวี ใช้ให้ดี ประหยัดให้เป็น พวกเราเป็นเด็กยุคใหม่ รู้จักใช้เทคโนโลยี ทั้งกล้องคอมพิวเตอร์ทีวี ใช้ให้ดี ประหยัดให้เป็น
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ หน่วยการเรียนรู้การสื่อสารไร้พรมแดน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการสื่อสารไร้พรมแดนเป็นแบบไหนนะคะ การสื่อสารทางคอมพิวเตอร์ค่ะ เราสามารถใช้คอมพิวเตอร์ในการสื่อสารกับบุคคลอื่นๆ ได้โดยการติดต่อกันทางเมลนะคะ รู้ใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม เช่น เราสามารถใช้เทคโนโลยีหาข้อมูลต่างๆ ที่เราอยากรู้ได้นะคะเด็กๆ
ค่ะก่อนจะไปทำใบงานนะคะ วันนี้คุณครูหนูก็มีวิธีการจับสีมาสอนเด็กๆค่ะ เด็กๆเตรียมสีขึ้นมา ชูมือขึ้น คุณจระเข้อ้าปาก คุณจระเข้งับสี เด็กๆอย่าลืมจับสีให้แน่นๆนะคะ โดยในขั้นตอนนี้ผู้ปกครองสามารถสอนวิธีการจับสีให้เด็กๆได้นะคะ เรามาดูใบงานกันเลยค่ะ คำสั่งให้นักเรียนระบายสีภาพตามจินตนาการค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าอย่าระบายออกนอกเส้นทึบๆสีดำตรงนี้นะคะ เรามาดูใบงานที่สำเร็จกันเลยค่ะ
ว้าว
นี่คือใบงานที่สำเร็จค่ะ ถ้าเด็กๆทำใบงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอส่งมาในช่องทางไลน์ให้คุณครูได้รับชมกันด้วยนะคะ
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
ก่อนจะจากกันไปนะคะ เด็กๆอย่าลืม3คนลับสำคัญของเรานะคะ เดี๋ยวมาเริ่มท่องไปพร้อมๆกันเลย อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เด็กๆอย่าลืมจำ3คนลับนี้ให้ขึ้นใจนะคะ แล้วเราจะห่างไกลจากโรคโควิด -19 ค่ะสำหรับวันนี้คุณแตงลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพจ NamPhen Office นะคะ